7 วิธีที่จะทำให้คุณมีความสุขและความมั่งคั่ง โค้ชวาสนาโซจานอฟสกี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เข้าสู่ช่องโค้ชวาสนานางฟ้าไลฟ์ออนไลน์ แล้ววันนี้ค่ะก็เอาวิธีที่ 7 มาฝากทุกคนค่ะ และวิธีนี้นั่นก็คือ เรียนรู้วิธีการใช้ศิลปะในการดำเนินชีวิตค่ะ และข้อนี้ค่ะมีความหมายว่า คุณจะต้องมีทัศนคติที่ดี และมีการลงมือทำที่สอดคล้องที่ต่อเนื่อง และจะต้องมีการเรียนรู้ไประหว่างทาง พร้อมการเรียนรู้ที่แบบลงลึก ที่ทำให้ทุกก้าวเดินของคุณค่ะ ได้มีการเรียนรู้ เพื่อให้ตัวเองเนี้ยค่ะ รู้ รู้จริง เข้าใจนั่นเอง และคุณก็จะสามารถเป็นคนที่มีความสุขมีความมั่งคั่งได้อย่างมากขึ้นแน่นอน และการที่คุณค่ะจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ อย่าลืมค่ะ ทัศนคติส่งผลต่อความคิด ความคิดนะคะก็ส่งผลต่อการกระทำและการกระทำค่ะ ก็จะส่งผลไปหาสภาพในทุกๆอย่างที่ตัวคุณเป็นอยู่นะคะและสิ่งนี้สำคัญมากเลยนะคะ เอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ แล้วคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน คิดรู้สึกลงมือทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ คุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้นะคะ คุณสามารถที่จะกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์แบ่งปัน ความรู้ให้กับเพื่อนของเราที่อยู่บนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ และเราจะมาพบเจอกันในความรู้วิดีโอถัดไปค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย